อืม
แต่เราก็ยังเป็นหนึ่งอยู่นะ
มันก็ ต้องบอกว่าเด็กสมัยนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ครับด้วยความที่สื่อออนไลน์มันมี
เรามานานนะ
อืม
หลายช่องทางแอปฟ้าแอปจอแอปอะไรมันเยอะไปหมดนะครับคือใครก็สามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นอ่าในโซเชียลมีเดียได้หมดนะครับก็เขาก็มาทำกันเยอะซึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้มองตรงนั้นว่าใครคือคู่แข่งเราก็ยังคงต้องเป็นเรา
อาอืม อืม ๆ อืม อืม อืม
ส่วนคนอื่นเขาก็จะมี character ส่วนตัวของเขาว่าเขาจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับ
อา อืม
คือคนที่อยู่ในสื่อหน้าสื่อยังไงก็ต้องมีโดนด่า
ครับ
อืม
โอ้
รับมือยังไงกับการโดนด่า
มีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดอย่างที่แม่บอกแม่บอกครับไม่มีใครชอบเราร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีครับรับมือไงคืออย่าถ้าเขาด่าแบบมีเหตุผลนะครับเราก็จะฟังเอาไว้แล้วก็เอามาปรับปรุงดีกว่าแม่แต่ถ้าเกิดใครสักแต่จะพิมพ์นะครับ
อืม อืม
อืม
บล็อกไหม
ไม่ให้ไม่ไม่ไม่บล็อกครับลองนั่งคิดถึงความเป็นจริงนะแม่
อืม
เขาด่าแต่เขาดูผมทุกคลิปเลย
อ๋อ
เออ
แฟนคลับตัวยง
เออแน่แหละครับคือผมจะไปบล็อกคนที่ด่าแบบนี้ผมทำไมผมก็แค่ปล่อยผ่าน
อืม
รู้ไหมว่าจริงๆนะศิลปะในการกินอาหารแล้วก็
อืม
อืม
ทำให้คนอื่นน่ะรู้สึกว่าได้ร่วมโต๊ะกับเราและอยากกินตามอ่ะ
อืม
มันไม่ได้มีใครก็ได้ที่ทำได้ นี่ลูกชายฉันทำได้มีเทคนิคยังไง
เออ
ต้องบอกนิดนึงว่าผมต้องเป็นคนชอบกินก่อนเราเราเราไม่ได้คิดว่าศิลปะที่แม่พูดเนี่ยที่ที่แม่พูดไปแกเอ้ยคนทุกคนทำได้หมด
เออ
อืม
ผมคงเป็นความโชคดีมากกว่าแม่ความโชคดีที่ไม่ได้ถ่อมตัวนะแม่หมายถึงว่าเป็นความโชคดีที่คนดูเขายอมรับดีกว่า เนี่ยแหละแม่
มันมันต้องอะไรรู้ป่ะมันต้องมีการกินที่ไม่ดัดจริต
อา
ครับ
เธอเธอรู้ไหมว่าเวลาเราดูคนกินเนี่ยบางทีกินแล้วอุ๊ยอร่อยจังเลยแต่หน้าไม่อร่อยอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นแบบเราก็ไม่อยากติดตามนะ
ใช่
ครับ
แต่อย่างเงี้ย
อืมและ กินจริง ๆ ด้วยกิน
เออ
กินกินจริงๆครับกินจริง
จริง ๆแล้วมันมีคอนเทนต์ว่าเรากินเยอะ ทีเนี้ยคนก็เลยติดตามเราไหม ตอนนั้นเคยวิเคราะห์ไหม?
ใช่ใช่ครับมัน
อืม
ผมมองว่ามันเป็นสิ่งแปลก สำหรับตอนนั้นนะครับผมมองว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่ณตอนนั้นดีกว่าแม่
อืมๆ ค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีคนทำตรงนี้เยอะ
อืม
ก็เลยก็เลยคนก็เลยให้การยอมรับให้ให้ให้เหมือน
ค่ะ
ความสนใจ
ให้การยอมรับความสนใจ
อา อืม
แต่เราก็ยังเป็นหนึ่งอยู่นะ
มันก็ ต้องบอกว่าเด็กสมัยนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ครับด้วยความที่สื่อออนไลน์มันมีหลาย
เรามานานนะ
อืม
ช่องทางแอปฟ้าแอปจอแอปอะไรมันเยอะไปหมดนะครับคือใครก็สามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นอ่าในโซเชียลมีเดียได้หมดนะครับก็เขาก็มาทำกันเยอะซึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้มองตรงนั้นว่าใครคือคู่แข่งเราก็ยังคงต้องเป็นเรา
อาอืม อืม ๆ อืม อืม อืม
ส่วนคนอื่นเขาก็จะมี character ส่วนตัวของเขาว่าเขาจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับ
อา อืม
คือคนที่อยู่ในสื่อหน้าสื่อยังไงก็ต้องมีโดนด่า
ครับ
อืม
โอ้
รับมือยังไงกับการโดนด่า
มีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดอย่างที่แม่บอกแม่บอกครับไม่มีใครชอบเราร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีครับรับมือไงคืออย่าถ้าเขาด่าแบบมีเหตุผลนะครับเราก็จะฟังเอาไว้แล้วก็เอามาปรับปรุงดีกว่าแม่แต่ถ้าเกิดใคร
อืม อืม
สักแต่จะพิมพ์อะครับ
อืม
บล็อกไหม
ไม่ให้ไม่ไม่ไม่บล็อกครับลองนั่งคิดถึงความเป็นจริงนะแม่
อืม
เขาด่าแต่เขาดูผมทุกคลิปเลย
อ๋อแฟนคลับตัวยง
เออ
เออแน่แหละครับคือผมจะไปบล็อกคนที่ด่าแบบนี้ผมทำไมผมก็แค่ปล่อยผ่าน
อืม อืม
เรามองในคอมเมนต์ที่ถ้าคนด่าแบบ
อืม
อืม
แนะนำแนะนำแล้วก็เอามานั่งคิดว่าเฮ้ยตรงนี้เราผิดจริงไหม
อ่า อืม
หรือว่าเฮ้ยมันเติมอะไรได้ไหมเราก็ค่อยมานั่ง
ค่อยๆปรับปรุง
นั่งปรับไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะแล้วคอนเทนต์เนี่ยนะ
อืม
ครับแม่
ตอนนี้เราก็ทำมานานแล้วก็คอนเทนต์ในประเทศไทยมันก็ค่อนข้างเยอะมากอ่ะ
ครับ ครับ
มันเคยตันไหมหรือว่ามันมีช่องทางไหนที่อาจจะพัฒนาคอนเทนต์ของ
อืม
ครับ
เราให้มันก้าวหน้า
คือต้องบอกเลยครับทำมาตรงนี้เนี่ยเข้าปีที่หกจะเข้าปีที่เจ็ดแล้วเนี่ย
อืม
ตันครับแม่คือต้องบอกนะครับมันเป็นพันพันเทปว่าถึงจุดจุดหนึ่งก็มีทางตันที่
อ่า
อืม
มันไม่รู้จะทำอะไรมันทุกอย่างมันซ้ำเดิมไปหมดแต่การกินเนี่ยมันคือความโชคดีอย่างหนึ่งแม่คือร้านเนี่ยมันไม่ได้มีร้านร้านเดียว
จ้ะ อืม อืม
อืม
มันยังมีหลายๆร้านซึ่งมันมากกว่าพันล้านแต่ว่าเรานั่งคิดว่าถ้าเราจะใส่คอนเทนต์อะไรเนี่ย มีความตันอยู่
เออ นั่นสิ เพราะว่าจริงๆแล้วว่ารายการกินอ่ะมันง่ายมากคนสมัยเนี้ยถ้าเกิดว่าอยากจะทำคอนเทนต์นึกอะไรไม่ออกทำรายการกินไว้ก่อนทำรายการกินไว้ก่อนแล้วมันหลากหลายมากทีเนี้ยคิดว่ารายการกินมันยังจะไปได้อีกไหม
ครับ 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 ไปได้ครับแต่ว่าคราวนี้อ่ามันอยู่ที่ผู้ชมแล้วครับว่าว่าเขาจะชอบแบบไหน
อืม อืม
อืม
อันนี้เราก็ไม่สามารถไปตัดสินได้เงี้ยแต่เราก็พยายามคิดคอนเทนต์ที่มันถ้าเราคิดออกอย่างกลางคืนนะพอเราผมทำงานเสร็จผมจะชอบมานั่งตรงนี้ใช่ไหมครับดู
อืม ค่ะ อืมอืม
อืม
ทีวีหรือว่านั่งคนเดียวพอนั่งคนเดียวหรือว่านั่งกับแฟนเนี่ยแฟนเขาก็นั่งดูอะไรของเขาไปเล่นเกมไปแต่ผมก็พยายามมานั่งคิดว่าบางทีแบบวันนี้เราเจออะไรมาบ้างพอวันนี้เจออะไรปุ๊บจะใส่อะไรกับคอนเทนต์เราได้บ้าง
อืมอืม อืม อืม อืม
มีอะไรแปลกใหม่ที่สามารถบิดกับเรื่องการกินได้บ้างอย่างผม
อืม
อืม
เมื่อก่อนผมชอบทำ reaction ใช่ไหมครับ
เออ